กลับมากันแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ สอง ปีมีครั้งนะคะ ความพิเศษอยู่ที่ชายด้านหลังเห็นไหมคะ จองกันให้ทันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิสาเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นรุ่นที่ถูกถามหามากที่สุด และถ้าใครได้รับไปรับรองว่าสุดคุ้มคุ้มค่าแน่นอนเพราะอะไร นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ให้ดูกันก่อนเลย เห็นไหมคะ ด้านหลังจีบทวิตชนนี่เลยค่ะ ท่านไหนนะ เป็นแม่งาน ท่านไหนต้องออกงาน พลาดรุ่นนี้ไม่ได้แล้ว แล้วนี่จะไม่ค่อยทำซ้ำด้วย เพราะว่ารุ่นเนี้ยหนึ่งตัวใช้ผ้าประมาณ สอง เมตรขึ้นไปนะคะ ท่านไหนดูอยู่ต้องรีบจองนะคะ เพราะไม่รีพีทแน่นอน รุ่นนี้นิเสมอตัวนี้ไม่ได้กำไรนะคะ แต่จัดให้เพราะว่าลูกค้าอยากได้ค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ไม่เคยดูงานของนิสา เดี๋ยวนิสานะคะ จะใส่เสื้อแต่ละตัวให้ดูรุ่นนี้นิสาให้ดูทุกตัวเลย ด้านบนเดี๋ยวนี้ขึ้นรหัสรุ่นไว้ให้นะคะ ด้านนี้เป็นเบอร์โทรของทางร้าน เอ้ย ด้านนี้เป็น Line ด้านนี้เป็น Line และด้านนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ ชอบตัวไหนจดรหัสรุ่นติดต่อสองช่องทางนี้ได้เลยค่ะ นี่จะไปไวๆนะคะ เพราะรายละเอียดงานค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดงานกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นผ้าบุหงาปักลายนะคะ ไหมเงาปักนูนนะคะมันจะไม่ได้นูนมากและไม่ได้เป็นสามมิติ แต่ปักมีมิติขึ้นมา ถ้ามองไกลๆจะเห็นเลยว่าดอกโดดออกมาสู่หน้าจอแบบนี้เลย จะเห็นเลยไหมคะ เนี่ยค่ะ คือดอกเขาโดดออกมาอย่างนี้จริงๆเลย แบบด้านหน้าเรียบๆค่ะ ตีโค้ง มีเกล็ดอมตรงนี้นะคะ แขนเป็นทรงกระบอก ยาวประมาณสี่ส่วน ถ้าสามส่วนจะอยู่ใต้ข้อศอกนะคะ สี่ส่วนจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ห้าส่วนจะประมาณถึงข้อมือ อันเนี้ยน่าจะประมาณสี่ส่วนนะคะ แขนประมาณสี่ส่วน ใกล้เคียงกับชายเสื้อเลย อันนี้คือคิดมาแล้วว่าให้ดูเป็นชิ้นงานเดียวกัน มองจากด้านข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังคือพิเศษมาก เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ทวิสชนมาถึงตรงกลาง และตรงนี้เมื่อเป็นผ้าทวิส เฉพาะชิ้นหลังนี้ใช้ผ้าเยอะมาก แต่ว่าเพื่อความสวยงามแบบนี้นะคะ จำเป็นต้องใช้ผ้าแบบนี้นะคะ จำเป็นแบบด้วยแบบเขาบังคับมาแบบนี้เลย ดังนั้นหนึ่งตัวใช้ผ้าเยอะมากๆ ท่านไหนไปรับรองว่า เอ้ย ท่านไหนได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ ก็สวยประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูสีแรกกันเลยค่ะ สีแรกของเรานะคะ จะเป็นสีชมพูบัวหลวงนะคะ ที่นิใส่อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นเหมือนดอกบัวที่เราใช้ไหว้พระ นึกออกใช่ไหมคะ ดอกบัวที่กำขายอะค่ะ สีชมพูแบบนั้นเลยนะคะ จะไม่ใช่ชมพูสดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ชมพูกะปิ เป็นชมพูโทนสุภาพนะคะ และสวยมากนี่แมทกับผ้าถุงสีฟ้าแบบนี้คือสวยปึ้งมากนะคะ สิบเต็มสิบเลยค่ะ สวยเหมือนรูปค่ะ ชมพูบัวหลวงของเราแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะ มี เอ่อ ต้องออกงานนะคะ ได้รับการเชิญ เรียนเชิญนะคะ ตัวนี้ใส่ไปรับรองว่าอื้ออึงกันทั้งงานแน่นอนค่ะสีที่สองนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ คือสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ลืมแจ้งไปนิดนึงตัวนี้เหมือนเช่นเคยนะคะ นี่ผ่าชายล่างจนถึงตรงนี้เลย หมายความว่าลูกค้ารูดซิปลงสุด สามารถสวมจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้เลยนะคะ ดูรูปนิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองทองเป็นเหลืองทองที่จริงใจนะคะ ไม่กล้าปฏิเสธเลยว่าสีนี้ไม่ใช่สีทองนะคะ ท่านไหนมีงานมงคล ท่านไหนมีงานบวชอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สีเหลืองตัวนี้แบบคือใส่ครบจบไม่ต้องแต่งอะไรมากมายเลยนะคะ ผ้าถุงอะไรก็เข้าค่ะสำหรับตัวนี้ สีที่สามของเรานะคะ จะเป็นสีโอวัลตินแบบนี้นะคะ ท่านไหนชอบความเรียบหรูดูดีนะคะ ต้องมาสีนี้แล้วค่ะ แบบสวยมากจริงๆ แต่นี้ไม่ค่อยทำเพราะว่ามันเปลืองผ้า เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะสีโอวัลตินตามที่เห็นนะคะ นิสาไม่เคยแต่งรูปนะคะ ถ่ายรูปได้แบบไหนส่งให้ลูกค้าดูแบบนั้นนะคะ งานจริงเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบที่นิสาใส่หรือที่ขึ้นหุ่นอยู่นี้เลยนะคะ เราไม่เคยมีงานเดโมนะคะ เราถ่ายรูปด้วยงานจริงตลอดค่ะ สีสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามทุกมิติจริงๆ สวยแบบสวยมากอะค่ะ สวยจนแบบว่าไม่ทราบจะบรรยายยังไงว่ามันสวยขนาดไหน ถ้าลูกค้าได้เห็นของจริงจะทราบเลยว่ารุ่นนี้ปราณีตและของจริงสวยมากจริงๆค่ะ ตามรูปที่นิสาขึ้นให้ดูเลยนะคะ งานบวชเริ่มมาแล้วนะคะ ท่านไหนต้องอุ้มไตรนะคะ ต้องถือไตรในงานบวชลูกหลาน ยังหาเสื้อที่ถูกใจไม่ได้ นิสาเรียนเชิญนะคะ รับรองว่าตัวนี้สวยสะกดใจทุกคนจริงๆเลยค่ะ มีทั้งหมดสี่สีตามที่นิสาใส่ให้ดูเลยนะคะ สีชมพูบัวหลวง สีทอง สีเหลืองทองนะคะ สีโอวัลติน แล้วก็สีขาวมุกที่นิสาใส่อยู่ตรงนี้นะคะ มากัน ห้า ไซส์เช่นเคยค่ะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ ราคาเดิมนะคะ ไม่ได้ขึ้นราคาถึงแม้ว่าผ้าจะขึ้นไปไกลนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนด้วยค่ะ ท่านไหนชอบท่านไหนรักรีบสอบถามกันเข้ามานะคะ เพราะว่าจำนวนมีจำกัดด้วย ผ้าหนึ่งไม้นี่ทำได้แค่ ห้าถึงหก ตัวไม่เกินนี้นะคะ ดังนั้นปริมาณมาจำกัดมากๆ ด้วยความที่หนึ่งตัวเขาค่อนข้างที่จะเปลืองผ้านะคะ ท่านไหนไม่สะดวกไลน์ตรงนี้นะคะ ก็โทรตรงนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ เจ็ดสี่ห้าหก ค่ะ หวังว่านิสาจะได้มีโอกาสรับใช้ทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ